วันนี้จะมีคนแย่งกันเปย์คุณนะคะ สวัสดีค่ะทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่ประจำวันที่ ห้า ตุลามาดูกันสิว่าวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้า Eight of Pentacles Five of Wands Queen of Wands ว้ายดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้จะมีคนแย่งกันเปย์คุณนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้เสน่หามาแรงนะเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานดีดีทำให้มีแต่คนอยากจะเปย์คุณอย่างเต็มที่มีแต่คนแย่งกันจะเปย์คุณ นะนั่นหมายความว่าวันนี้นะคะ หากคุณโสดอยู่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้นะอาจจะมีคนอาจจะรู้สึกดีๆกับคุณนะแย่งกันเข้ามาที่จะแบบดูแล take care เอาใจใส่คุณเปย์คุณเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวเลี้ยงนงเลี้ยงน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือแม้กระทั่งมีแฟนแล้วก็แล้วแต่วันนี้นะต้องบอกเลยนะคนคุยของคุณหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณหรือแฟนของคุณนะเขาก็อาจจะอยากจะเปย์คุณในขณะเดียวกันก็จะมีใครบางคนคนใหม่ๆเข้ามาให้ความสนใจอาจจะอยากแบบ อยากจะเปย์อยากจะดูแลอยากจะ take care เอาใจใส่คุณด้วยนะว้ายเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีระวังนิดหนึ่งอาจจะมีแบบรถไฟชนกลชนกันอะไรเงี้ยนะเพราะว่าจะมีคนมาให้ความสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคนค่ะและและไม่ใช่แค่ความสนใจนะเขาจะ take action อะไรบางอย่างด้วยเช่นการดูแล take care เอาใจใส่อาจจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายเข้ามาสื่อสารนะหรืออาจจะเปย์เนี่ยอย่างที่บอกไปนะเหมือนเลี้ยงหนมเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะแบบว่า take action ในการที่จะแบบว่าทำให้คุณประทับใจไม่ว่าจะเป็นการชื่นชมนะการแบบว่า take side การเข้าคงเข้าข้างการแบบเออเขาเรียกว่าแสดงออกชัดเจนว่าสนับสนุน support ช่วยเหลือเกื้อกูลนะหรือว่าชื่นชมคุณมากเป็นพิเศษก็ได้หรือวันนี้มันอาจจะมีคนมาชื่นชมคุณนะเอ่อต่างฝ่ายต่างชื่นชมคุณให้ให้แต่ละคนฟังอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วคนคุยของคุณก็อาจจะชื่นชมคุณนะหรืออาจจะมีคนอื่นมาชื่นชมคุณให้แฟนคุณหรือคนคุยของคุณฟังในขณะเดียวกันแฟนคุณหรือคนคุยคุณนะเขาก็อาจจะชื่นชมคุณให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังเช่นเดียวกันคือวันนี้ต้องบอกเลยวันนี้จะมีคนมาอวยยศอะไรให้กับคุณนะมากกว่าหนึ่งคนแล้วก็จะมีคนมาเปย์คุณมากกว่าหนึ่งคนนั่นเองอ่าวันนั้นเตรียมตัวให้ดีวันนี้มีคนอวยวันนี้มีคนเปย์โอ้นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ